อ๋อพ่อ เป็นไรของพ่อเนี่ย ทำไมพ่อถึงพูดอะไรแบบนั้นอีกแล้ว เอาละไอ้ลูกชายมึงดูแอนิเมชันก่อนมึงเห็นไหมเนี่ยแอนิเมชันมันไม่มีให้ใช้เนี่ยเนี่ยมันเป็นแอนิเมชันวน loop ชัดๆเลยเอาละมาเข้าเนื้อหากันได้แล้วเอาละไอ้ลูกชาย พ่อมีสมบัติเพียงแค่ชิ้นเดียวที่เหลือไว้ไม่สิสองชิ้นก็มีบ้านหลังนี้แล้วก็รถอีกคันหนึ่งนั่นก็คือวัดสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ คันสีเขียวลูกรักพ่อเลย พ่อซื้อมันมาก่อนที่จะมีแกแค่ไม่นานเอง ไม่สิ พ่อก็จำไม่ได้แล้วว่าซื้อก่อนตอนมีแกแล้วหรือตอนที่แกยังไม่เกิดเอาเป็นว่าพ่อมีคันนั้นละกัน คันนั้นเป็นรถคู่ใจของพ่อคันสีเขียวพ่ออยากให้เองใช้มัน เป็นของดูต่างหน้าของเอง มันเป็นเพียงสมบัติอีกชิ้นหนึ่งของพ่อเอาละพ่อยกให้กับลูกลูกจะเอามันไปทำอะไรก็ได้จะเอาไปขายก็ได้ลูกจะเอาไปทำในสิ่งที่ลูกชอบเอามันไปแข่งก็ได้แต่มันไม่ได้เร็วนะลูกชายมันก็เป็นได้แค่รถธรรมดาแต่พ่อรู้ว่าลูกสามารถเอามันไปชนะการแข่งได้ พ่อขอมอบคันนั้นให้กับลูก เฮ้พี่จาอยู่บ้านปะ อยู่ดิมีอะไรวะพอดีผมได้รถคันใหม่อ่ะ ก็ไม่ใหม่หรอกรถพ่อผมอ่ะวัดสองหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะ ทำไม มีสนามแข่งแถวนี้ไหมพี่ มีดิ กำลังใกล้แล้วอีกแป๊บหนึ่งเอาเลยพี่ชายผมรอ อยู่ รออะไรไปเลยมาหาพี่ที่บ้าน เอารถคันนั้นมาเดี๋ยวพี่จูนให้เพิ่มดูทรงแล้วน่าจะยังไม่มีไนตัส แต่ว่าพี่ติดให้แค่ลูกสองนะเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นน่ะเองต้องเสียตังค์แล้วโอเคครับพี่ชาย เอารีฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยกันนี่ฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนประชาชนทุกท่านด้วยละกันนะฮะคลิปนี้เราอยู่ในเกม จี ที เอ San Andreas กันอีกแล้วนะครับปรบมือครับ นะฮะก็ช่วงปิดเทอมแบบนี้ผมก็มาอัดกันเลยแล้วกันนะครับกับ Real Life นะฮะในคลิปนี้นะเป็น Real Life ตอนที่สามแล้วนะก็ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะครับผมจากหลายๆคนนะฮะที่คอมเมนต์บอกกันนะฮะซึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งนะฮะซึ่งผม ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะเขาแนะนำให้ผมไปเล่นเซิร์ฟ เอ็ม ที เอ นะฮะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเดี๋ยวรอก่อน นะฮะ ก็นะครับมีหลายคอมเมนต์เลยนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับกับเนื้อเรื่องของ Real Life part ที่สามนะฮะจะเป็นตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่าเจ้าแจ็คนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมแจ็คนะฮะก็พ่อมันตายครับ ก็จะเอาเฮ้ยไม่ใช่ดิข้อแกป่วยนะฮะแกก็สั่งเสียไว้ก่อนนะฮะก็คือบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็รถอีกคันที่อยู่ในโรงรถนะครับนั่นก็คือวัดสองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะคันสีเขียวคันนี้เลยนะครับ คนที่เล่นคนที่รู้จักนะฮะก็น่าจะคนที่เล่นรถหลายๆคันนะครับจะรู้จักคันนี้ดีเนี่ยจะรู้จักคันนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะผมไปเจอมานะครับมันเป็น mod แจกฟรีผมก็เลยเอามาเล่นนะครับกับไอตัวคันนี้นะครับ ผมก็อ่านมันออกว่ามันชื่อว่าวาสนะครับวาสสองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะคันนี้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันแรงไหมซึ่งจริงๆมันอาจจะแรงนะฮะแต่ว่าผมไปลงทับอ่าไปลงไว้กับรถไอ้คันหนึ่งนะฮะซึ่งคันนั้นมันสามารถวิ่งได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อให้มันแบบมีความเป็น real life นะฮะว่าไอตัวแจ็คเนี่ยมันจะต้องไต่เต้าจากรถธรรมดากลางๆที่ขึ้นเขาได้แค่ห้าสิบนะฮะสู่รถสุดแรงนะครับในอนาคตนั่นเองนะครับมา โอเค ไปเลย let's go man จานอยู่บ้านหุ้ยนี่เช้าแล้วเนี่ย ดูนะฮะดูการขึ้นเขามันยังขึ้นแทบไม่ไหวนะครับมันเป็น อะไรที่ทำให้ เขียนบทนะฮะคือผมไปนั่งดู Need for Speed มานะครับทั้งภาค The Underground ทั้งภาคหนึ่งกับสองแล้วก็ภาค Most Wanted นะฮะแล้วก็ ซึ่งมันจุดประกายให้ผมทำ <laughs> Real Life ภาคตอนที่สามนี้ขึ้นมานะครับมา เดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับ เฮ้เดี๋ยวเฮ้น้องชาย มึงเห็นในวงข้างหน้าไหมล่ะมันบั๊กหรือไงก็ไม่รู้ก็คงจะต้องเป็นแบบนั้นนะพี่เออ คืองี้นะ สนามแข่งเนี่ยมีแน่นอนเพียบเลยแหละคืนนี้จัดแน่ นายจะต้องเจอกับตัวแรงตัวหนึ่ง นายจะต้องแข่งกับรถประมาณสี่คันมั้งใช่หนึ่งในนั้นมีพี่ด้วย แกต้องชนะพี่ให้ได้ และแกจะได้รับเงินรางวัลในการแข่งขันนี้เป็นเงินรางวัลที่อาจจะไม่ได้สูงมาก ห้าพัน และนี่คือรถที่พี่จะเอาไปใช้คือคันสีเหลืองนี่ติดไฟด้วยเป็นไงเท่ปะล่ะเอาละพี่ขอให้มันแรงๆเนาะ อู้แรงไม่ได้หรอกไอ้น้องก็ใส่ได้แค่ ไนโต ลูกที่สองเท่านั้นมันเป็นลูกเริ่มต้นด้วยมันจะมีลูกสองลูกห้าแล้วก็ลูกสิบตอนนี้แกใส่ได้แค่ลูกสองเท่านั้นแหละเพราะพี่มีอะไรอยู่มันเป็นฟรีที่เหลือก็เสียตังค์แล้วมึงดูรถกูก่อนนี่คันนี้เลย เช็ดเคพี่แม่งเท่จัด อยู่แล้วน้องคันนี้ลูกอะไรเนี่ยลูกห้าพี่ก็ไม่โอ้โหไม่ได้เอาลูกสิบหรอกจริงมันแพง เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้แข่งมานานแล้วถ้าเองไม่มานี่พี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะแข่งอีกหรือเปล่าก็มาเดี๋ยวพี่ได้กลับลงสนามสักหน่อยต้องพี่ต่อให้พี่จะไม่กดในตัดอ่า ถ้าเองชนะได้เองก็ได้ไปห้าพันน่ะพี่ไม่เอาหรอกโหมึงดูบ้านกูก่อน รวยจะตายเนาะ nice โอเคพี่อย่าอย่าอย่าแอคเยอะแต่งให้ก่อน ได้ได้น้องชาย อ่ะ ฮึบ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มการแต่งกันเลยนี่ฮะคันนี้นะครับเหมือนจะแต่งไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ นะครับก็คือจริงๆนะครับผมใช้เวลาในการอัดคอนเทนต์นี้นะครับหรือ real life part นี้เนี่ยไป หลายรอบ <coughs> แล้วหนึ่งนะผมเก้าอี้มัน bug นะ เก้าอี้มัน นั่งไม่สะดวกนะฮะเช่นนะครับคือเกมมันเด้งนี่ครับอาจจะเป็นเพราะว่าแสงเงาด้วยนะครับเอ้ยอาจจะเด้งเพราะว่าตัวแต่งรถนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนแล้วนะฮะทั้งใช้ ตัว ซี ที นะครับไอตัวแต่งรถแล้วก็ใช้ตัว Van Modify นะฮะทั้งคู่แม่งเด้งทั้งคู่นะครับนี่นะฮะเด้งแล้วนะครับ อันนี้นะฮะคือแค่เรากดมันก็เด้งแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวเรา skip ไปว่าเราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเอารถไป test ดูนะครับในความเร็วเดิมๆเลยนะครับ เหมือนว่าคันนี้ที่ผมลงมาเนี่ยมันผมไปลงอีกคันหนึ่งมานะครับเนื่องจากไอ้รถวะสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ที่ผมได้บอกไปเนี่ยมันเป็นรถสี่ประตูนะครับแต่ไอ้ไอ้โมเดลเก่าที่มันวิ่งได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้ามันสองประตูนะครับก็เลยแก้นะครับซึ่งอันนี้ความเร็วมันก็ไม่นี่ต่างกันมากนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ครับก็ต่างกันประมาณอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าไอ้รถของไอ้ จาเนี่ยมันเป็นรถแบบทรงแบบ ซุปเปอร์คาร์นะครับเป็นรถแบบแรงๆเลยนะฮะก็เลยต้องอัพความเร็วสักนิดนึงให้มันพอสามารถแบบมีโอกาสชนะนะครับมีโอกาสได้เงินนะครับมันก็จะแบบไม่ได้ห่างกันมากซึ่งไอตัวเกมนี้เป็นตัวเกมเต็มนะฮะไม่ใช่ตัวเกมแบบหกร้อย เอ็ม บี แล้วนะครับ เป็นตัวเกมเต็มเลย นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรา skip ไปเลย ครับเดี๋ยวผมผมสั่งผมสั่งคีย์บอร์ดใหม่เดี๋ยวนี้เลย ครับมาเดี๋ยวเราเข้า ดี วาย โอ เอ็ม ให้ดูกันเลยนะครับว่า คือมันเด้งแน่นอนนะครับใช้คำว่ามันเด้งแน่นอน นะฮะผมก็เลยจำเป็นต้องแบบ ต้องแบบทำใจอ่ะตอนนี้คือแบบ คือผมจะไม่สามารถโชว์ช่วงแต่แบบแต่ง แต่งรถให้ทุกคนได้ดูนะครับมาเดี๋ยวเราเล่นเพ้อๆเลยอย่างนี้ครับไป โอเคตีเอ้ยติดอีกอะ โอเคจ้า พี่ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ้ยอันนี้เดี๋ยวเราไปลองเทสความเร็วแบบ ธรรมดาดูนะครับแบบ ไม่ได้แต่งเลยนะครับเป็นความเร็วแบบเพียวๆเลย ครับ ก็ถือว่ามันก็วิ่งได้ค่อนข้างแบบดีนะครับอันนี้เกียร์สองเกียร์สี่ละ นี่ วิ่งได้ร้อยหกสิบนี่ครับทำไปเล่น คันนี้วิ่งได้ร้อยหกสิบนะครับ ทำเป็นเล่นไปแรงใช้ได้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองไป test ไอ้รถของไอ้จานก่อนนะครับไอ้คันนั้นนะฮะว่ามัน วิ่งได้เท่าไหร่นะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณสองร้อยนะฮะมีถึง ถึงสองร้อยแต่ว่าเวลาขึ้นเขาก็พอๆกับคันนั้นแหละ ประมาณหกสิบ หกสิบห้าสิบ เออ สโลเหมือนกันครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะฮะเรื่องความเร็ว โอเคก็ไม่เป็นไร มา โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูคันนี้กันก่อนนะครับว่ามัน แรงขนาดไหนนะครับมา เดี๋ยวเรามาครับ แค่อันนี้แค่แบบ ขับเล่นนะเนี่ยมันเร็วแล้วเนี่ย อุ้ย จะสู้ไม่ได้นะครับดูดิ แป๊บแป๊บมันแตะสองร้อยยี่สิบแล้วอะ แป๊บแป๊บมันแตะร้อยหกสิบแล้วอะ ดู อืมชนไปหนึ่ง โอเค อืม reset แล้วก็ พลิกรถอยู่ไหนวะ กูหาพลิกรถไม่เจอ เดี๋ยวนะผมหาพลิกรถก่อนอันนี้เปล่าวะ โอเค ก็ คันนี้แรงกว่าเยอะครับแต่ว่า ยังไงผมก็ต้องชนะฮะ <laughs> นี่ นี่กูชนเล่นหมดเป็นไงไม่เลียวไลท์ละโอเคเอาดีๆเอาดีๆมาเอาดีๆมาเอาดีๆพาสามแล้วไอ้สัส เชไป นี่ดูขึ้นเขาโคตรต่างอ่ะ <coughs> โอเค ไม่เป็นไรมา เดี๋ยว เราตัดไปในเราตัดไปเลยด้วยกันนะครับคืนนี้การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของเมืองนี้การแข่งขันรถสี่คัน ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ go อ่าฮัลโหลพี่ว่าไงนะการแข่งขันใกล้แล้วใช่ไหมพี่ มากันพร้อมยัง พร้อมแล้วนะครบเลยใช่ป่ะสามคันอ่าเหลือผมใช่ป่ะทำไมเขารีบกันจังอ่ะพี่ไหนพี่บอกว่าห้าทุ่มเนี่ย อ๋อกระกระชับมิตร รีบหน่อยอ่าคนจัดงานเขาต้องไปประชุม แต่ว่าเขาไม่อยากยกเลิกอ๋อโอเค อะไรนะพี่บอกว่าพี่จะชนะผมโอ้พี่ ผมก็ไม่ใช่แบบเด็กน้อยนะโอเคเดี๋ยวผมไป เอานี่ฮะตอนนี้นี่ก็ผมโอเคนะก็การแข่งขันใกล้จะเริ่มขึ้นมา แล้วนี่ฮะกับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นี่ฮะซึ่งบอกเลยผมใช้เวลาในการเซตค่อนข้างที่จะไม่นานนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเลยเนี่ยนี่ฮะก็การแข่งขันนี้เนี่ยโอ้โห ก็เป็นการแข่งขันประจำเมืองนะฮะซึ่งจะมีจัดขึ้นทุกๆวันที่ สิบห้า ตุลานะครับใกล้ฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ก็เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างดีนี่ครับป่ะ เดี๋ยวไปลุยเลยแล้วกันนะครับซึ่งคันนี้ผมก็ไม่สามารถแต่งได้นะครับเนื่องจากถ้าเราแต่งเกมเด้งแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน ดี วาย โอ เอ็ม นะฮะมันเด้งนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นปกติไม่เด้งนะครับผมก็งงเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคนะฮะหลังจากเมื่อกี้ผมไปร้านค้ามานะครับนี่นะฮะที่ผมเซตเอาไว้นะครับนี่นะก็ตอนนี้นะครับผมก็เริ่ม มีคนมากันแบบเยอะนะฮะก็ตอนนี้ใกล้ใกล้เริ่มการแข่งขันแล้วนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูพามาดูกันก่อนดีครับว่ามีอะไรมีใครกันบ้างนะฮะที่มาในการแข่งขันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาไปจอดตรงนี้แหละ ปึ๊บ แต่ตอนนี้ยังมาไม่ครบนะฮะยังมีอาจจะมีคนเชียร์อีกเล็กน้อย นะครับนี่เลยนะฮะก็จะมีในส่วนของ นี่นี่ครับ จะเป็นเอ่อตัวละอันนี้จะเป็นพี่จ่านะครับโอ้ยน้อง เดี๋ยวการแข่งขันเนี่ยใกล้เริ่มแล้วอีกแป๊บหนึ่งไม่มีเลทเล็กน้อยอ่ะเพราะว่ามึงจะต้องรีวิวพวกตัวละครก่อนนี่นะครับตัวละคร part ล่าสุดเลยนะฮะพี่สิงห์ของเรานั่นเองนี่ครับกำลังแบบดูรถของ ไอ จะพี่จาอยู่นี่ครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวละครใหม่นะครับหลายตัวเลยนี่ฮะนี่นี่ฮะพี่แกเต้น dancing อยู่นะครับแล้วก็มีตอรอนี่ครับกำลังแบบ รอนี่ฮะแล้วก็มีผู้คนมากมายนะครับกำลังคุยกันอยู่นะครับซึ่ง นี่เนี่ยอันนี้มีตอรออีกคนหนึ่งนะแล้วก็มีรถตำรวจนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะเป็นตัวละครที่เราน่าจะรู้จักกันดีนี่ครับไอ้สองตัวนี้นี่ครับนั่นก็คือ ไอ้ตีนี่ครับไอ้ตีกับไอ้เจนั่นเองนี่ครับซึ่งมากับไอ้ตัวละครนี้นะครับชื่อว่า ไอ้มาร์คนั่นเองเอ้ยใช่ป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนี้ครับแต่ว่าตัวละครนี้มีแน่นอนนะฮะหลายๆตัวเดี๋ยวมาแน่นอนดีครับโอเคมาเดี๋ยวมาการแข่งขันเลยเลยเนี่ยนี่ครับเพราะว่ามัน late มานานแล้วนี่ฮะหนึ่งนาทีสี่ตีหนึ่งแล้วนะครับป่ะลุยกันเลย let's go การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไปแล้วโอเคนะครับตอนนี้นะการแข่งขันในเมืองนี้เริ่มต้นขึ้นมาอย่างดุเดือดนะครับตอนนี้ผมนำแล้วนะฮะเฮ้ยมันชิลอยู่นะพี่ที่จะเอากูฮึม เว้ยเว้ยเว้ยหูตามไม่พักเลยหูเสียดายพี่พี่ขับชนกำแพงไปหน่อย เอาแล้วพี่แกไล่ล่าอุ้ยตามอุ้ยเชี่ยชิบหายแล้วหืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยขู่พี่จ๋าเราแซงไปแล้ว เอาไม่ได้เรายอมไม่ได้คนอื่นแซงไม่ว่าพี่กูแซงไม่ได้จังหวะนี้หุยรถพี่จ๋าแม่งแรงจริงผมอ้าวพลาดเลยครับนี่เราชนเลยนี่เราเราไม่ให้โอ้ยโอ้ยโหเขาประกบคู่เรามาเลยว่า เชี่ยแรงจริงผมบอกเลย เอาเอาเป็นงานแรงเกินโถ หลุดโค้งเลยแต่ตอนนี้เราหลุดเดียวบอกเลยงานนี้ผม อืมดีฟโชว์ไปหนึ่ง เราชนะแล้ว ใครตามมาไหม เออ การแข่งขันนี่นายแม่งสุดยอดจริงๆว่ะไอ้แจ็ค เออแม่อะไรขนาดนั้นนะครับพี่สิงห์เฮ้ยนายสามารถแซงรถระดับซูเปอร์คาร์อย่างไอ้จาได้เลยนะเดี๋ยวมีเรื่องไว้ล้อมาแล้วแล้วทำไมนายถึงยืนแบบนั้นนะมันบั๊กครับพี่มันบั๊กจริงเฮ้ยเฮ้ยขับรถยังไงอ่ะเฮ้ยนี่น้องผมชนะนะ ใช่ใช่ จริงเลย ไอ้เฮียสิงห์มันพูดถูกนี่สเต็ปการขับรถนายนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเอาพี่จ้า อ๋อรถนายนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะไอ้สิงห์เป็นยาสเต็ปการจูนของพี่ ก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับพี่แจที่ช่วยจูนให้กับผมอ่ะแต่ว่าเนาะก็ใช่เลยสเต็ปการจูนของไอ้จามันดีแต่ถ้าไม่มีถ้าโอ้ยเฮียลิ้นพัน ถ้าฝีมือการขับนายไม่ดีนะ ไอ้แจ็คนายไม่สามารถเอาชนะไอ้จาได้หรอกก็จริงอย่างที่พี่พูดแหละพี่สิงห์ใช่ ไอ้สิงห์พูดถูกเป๊ะเลย แม่ง ฉันต้องยอมรับเลยฝีมือนายนี่ไม่ธรรมดาเลย บอกเลยว่าถ้านายยังมีฝีมือดีขนาดเนี้ยแมวมองมองอีกเพียบว่าแต่เครื่องยนต์ของนายนี่ V อะไรนะน่าจะ วี ห้า วี หก ไม่ก็ วี แปด อะพี่ เฮ้ยเครื่องยนต์ก็ใช้ได้นะระดับระดับรางเลยวิ่งได้สูงสุดเท่าไหร่นะเท่าที่พี่จำได้อะเห็นป่ะคนเขายังเลิก อาการยังค้างอยู่เลยยังเชียร์ไม่หายเลยตำรวจก็ยังเต้นอยู่นะไม่รู้เขาเป็นอะไรกันมายืนการเอาละ โอเคนะไอ้แจ็ค ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วตอนนี้การแข่งขันก็จบแล้วดูไอ้นั่นสิมันเพ้ออะไรของมันอะแล้วรถพี่อะอ๋อรถพี่จอดอยู่ตรงข้างหลังนู้นอะพอดีน้ำมันมันเสียนิดนึงตอนที่พี่ไอเนี่ยหลุดโค้งอะเห็นป่ะอ๋อเออเหมือนอะไรจะไปโดนเครื่องสักอย่างเนี่ยมันก็เลยพังก็เลยพี่ก็เลยแบบคุมรถไม่ได้ก็เลยพุ่งเข้าไปดีนะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นน่ะเพราะพี่ยังเหยียบเบรกได้อยู่โอเคงั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะน้องแล้วพี่กลับไงเนี่ยก็คงต้องกลับรถไอสิงก่อนอ่ะอ๋อโอเคครับพี่เอาไว้เจอกันน้องเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพี่โทรไปหาได้เลยครับพี่ชาย ขับรถดีๆนะมันดึกละ ครับพี่ เออ ไว้เจอกันนะครับพี่สิงห์โหดูเขาดิอารมณ์ยังค้างอยู่เลยอะ โอ้ยโอ้ยแกชนะแกเก่งอย่างวะเฮ้ยสอนขับรถแบบนั้นมั้งสิใช่ใช่ เดี๋ยวผมสอนครับพี่ โอเคนะฮะก็ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการแข่งเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันก็จบแล้วนะฮะเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้เงินรางวัลมาหนึ่ง ห้าพันบาทนะครับแต่ว่ามันเป็นเดี๋ยวเขาจะจ่ายให้ทีหลังนะครับเดี๋ยวตอนนี้เขามีประชุมนะฮะเขาจ่ายมาให้ก่อน เขาจ่ายมาให้ก้อนหนึ่งหมื่นเลยนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันรอบนี้มันได้เงินถึง หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ แต่ว่าเขาให้เกินมานะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไปคืนเขา ห้าพัน นะฮะ หรือไม่จำเป็นต้องคืนนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ แล้วกูไปไหนเนี่ย อ๋อถูกแล้ว โอเคนะครับ ก็สนุกกันไหมนะครับ ชอบกันหรือเปล่านะครับ สำหรับคอนเทนต์ real life แบบนี้นะฮะ ก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามถึง สองร้อย sub กันแล้วนะครับ เฮ้ย ช่องนี้มาถึง สองร้อย sub แล้วครับผม ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะ ขอบคุณ real life part ที่แล้วมากเลยนะครับ ยอดวิวพันกว่าเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ เพราะว่าตอนอัดไฟล์มันเสียนะครับ จริงๆมันไม่ได้จบแบบนั้นด้วยนะฮะ มันต้องมีอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอดีผมก็นะฮะ ก็กลัวว่าจะหายไปนานก็เลยต้องลงกันก่อนนี่ครับ ก็เลยแบบ คลิปก็เลยยังไม่สมบูรณ์นะฮะ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ดูกันจนจบคลิปนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ ผมก็จะพัฒนาคอนเทนต์ real life แบบนี้นะครับ ให้ดีขึ้นแน่นอนนะฮะ ก็ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่ามีจุดไหนต้องแก้ไขยังไงนะครับผมด้วยความที่ Object มันอาจจะไม่ได้ทำได้ smooth เท่า จี ที เอ นะฮะ จี ที เอ เท่า จี ที เอ V นะครับ จะเห็นว่า จี ที เอ V อาจจะ smooth กว่านี้นะครับ แต่ว่าคือ จี ที เอ San มันทำได้เท่านี้นะครับ หรืออาจจะทำได้มากกว่านี้ แต่ผมทำไม่เป็นนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมทำได้แค่นี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าผมจะพัฒนาฝีมือในการทำมากขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe แชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ยังมีคลิปดีๆ คลิปสนุกๆ หรือคลิปเจ๋งๆนะครับ อีกมากมายในช่องสามารถไปหาดูกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้มันก็ ยี่สิบ กว่านาทีเข้าไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again ปะละ เฮ้ยสวัสดีครับยาย Rider Kick อืม อ้าว อ้าว เข้าไม่ได้ เออ